ความเชื่อ ความศรัทธา พุทธคาถา มหาอาคม ครูบาอาจารย์ท่านให้มันสวด มันภาวนา จะเกิดคุณนักแล สวดอย่างไร บูชาอย่างไร ขอเชิญทุกท่านไปรับชมกันเลยครับ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมช่องของเรา วันนี้นะครับผมมีคาถาเมตตามหานิยม มาให้ทุกท่านได้ลองสวดลองภาวนากันนะครับ สวดอย่างไรบูชาอย่างไร เดี๋ยวเราติดตามผมไปพร้อมกันเลยครับ พระคาถาทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ท่านมีเมตตาเผยแผ่ให้เรานำมาสวดมนต์ทุกๆวันนะครับ เพื่อให้เกิดความเมตตามหานิยม ท่านใดที่มีเวลาก็สวดเต็มได้เลย แต่ถ้าท่านไหนที่ไม่มีเวลาก็เพียงตั้งนะโมสามจบ และสวดมนต์หนึ่งบทก่อนออกจากบ้าน หรือตั้งจิตให้เป็นแน่วแน่ก่อนอธิษฐานจิต เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับ สาธุ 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 ข้าพเจ้า ขออาราธนาบารมีรวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย อีกทั้งบิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมา ทั้งองค์เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล โปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างกุศลในกาลครั้งนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปรมิตาติงสา อิติสัพพันมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทามัวเมา พุทธาเอา นะโมพุทธายะ อิติปรมิตาติงสา อิติสัพพันมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทามัวเมา พุทธาเอา นะโมพุทธายะ อิติปรมิตาติงสา อิติสัพพันมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจตมโน นะเมตตาโมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทามัวเมา พุทธาเอา นะโมพุทธายะ อิติปรมิตาติงสา อิติสัพพันมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทามัวเมา พุทธาเอา นะโมพุทธายะ อิติปรมิตาติงสา อิติสัพพันมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทามัวเมา พุทธาเอา นะโมพุทธายะ อิติปรมิตาติงสา อิติสัพพันมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทามัวเมา พุทธาเอา นะโมพุทธายะ อิติปรมิตาติงสา อิติสัพพันมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทามัวเมา พุทธาเอา นะโมพุทธายะ อิติปรมิตาติงสา อิติสัพพันมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทามัวเมา พุทธาเอา นะโมพุทธายะ อิติปรมิตาติงสา อิติสัพพันมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทามัวเมา พุทธาเอา นะโมพุทธายะ สาธุ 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 ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดพระคาถานี้ ได้ประพฤติ ได้ปฏิบัติดีแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ข้าพเจ้า ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ได้พบเจอแต่ความดี ได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี มีครอบครัวที่ดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สมบัติอันมั่นคง ดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดี เสริมสร้างบุญ สร้างบารมี ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า สืบเนื่องนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ